โรงเพาะเห็ดครับโอ้ใครเนี่ยสวัสดี
โอ้โอ้คนงามสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ปลูกเองเพาะเองขายเอง
ะ
โอ้นางรมเทา
นางรมเทา
เห็ดขอนอ่ะ
อันนี้เป็นเห็ดขอนค่ะ อันนี้เห็ดลม
อ๋อชนิดที่สี่นี่คือเห็ดลมเนาะเห็ดภูฐาน
ใช่ เดี๋ยวเราจะมีตรงปุ้นที่เยอะแหมหน่อย
โอ้
วันพุธได้เก็บ
ครับ บรรยากาศมืดฟ้ามัวฝนตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับคุณเอื้องครับ
สวัสดีเจ้าเราอยู่ที่ฟาร์มเห็ดลับๆเจ้าเป็นการปลูกเห็ดที่ทำกันเป็นครัวเรือนนะเจ้าเราไปเจอคุณแม่ที่ตลาดนะเจ้าตลาดหน้าวัดนะ
ครับ ครับ
ครั้งหนึ่งแล้วก็อยากมาดูว่ามันปลูกเองเลยนะพี่เบียร์ปลูกเองขายเองเป็นเห็ดที่หากินยากเหมือนกันนะคะ
ครับ
เห็ดถั่วเหลือง
โอ้เห็ดเหลือง
น้อยๆหากินยากอยู่นะปกติเราจะเห็นเปิ้นเพาะเห็ดหอมเนาะเห็ดสะปะเห็ดเนาะแต่เห็ดนี่บ่เคยเห็นนะพี่เบียร์ไปดูกันว่ามันจะงามขนาดไหนเนาะ
พอดีโชคดีไปเจอคุณแม่ขายของที่ตลาด
เจ้า
เห็ดแบบสวยๆเนาะคุณแม่บอกว่าที่บ้านน่ะ
เจ้า
พอดีเพาะขายก็เลยแอบสนใจเนาะ
แม่น แม่น
พอดีมีลูกสาวเขาแบบทำแบบ เพาะเห็ดขายเราก็เลยอยากจะมาบุกถึงฟาร์มเลย
เจ้า แม่น
เนาะครับ
มาดูแล้วมาซื้อเห็ดถึงฟาร์มเลยนะ
ใช่
ตอนนั้นซื้อที่ตลาดเนาะใครอยากกินเห็ดเดี๋ยวเราจะฝาก
เพื่อ ครับ
เบอร์โทรคุณแม่แล้วคือตามไปซื้อเห็ดคุณแม่ติกาเลยเจ้า
ได้เลยครับป่ะ
ไป เออดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับนี่โอ้เริ่มมานี่
นี่โอ้โอ้คนงาม
โรงเพาะเห็ดครับโอ้ใครเนี่ยสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ
ะโอ้
โอ้สาวงาม
<laughs> สาวงามแอบมา
ชื่อน้องอย่างครับเนี่ย
น้องอย่างเจ้า
มาชื่อชิเจ้า
น้องชิ
น้องชินะครับโอ
ค่ะ
โอ้ น้องชิอยู่ประจำที่ฟาร์มนี่เลยกะ
ครับ
ค่ะ อยู่ที่ฟาร์ม
จบมาก็อยู่นี่เลย
ก็มาอยู่นี่เลยค่ะ
ว้าว
เจ้า
ทำได้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ทำได้กี่ปีแล้วค่ะ
หนูมาต่อประมาณ เข้าปีที่7แล้วค่ะแต่ว่าพ่อทำมาก่อนแล้วประมาณ40ปี
โอ้
อ๋อต่อธุรกิจต่อยอดจากคุณพ่อ
โห
ใช่ใช่ค่ะ
เนาะ ครับเก่งมากเลยอ่ะ
และเห็ดเนี่ย
ค่ะ
ครับ
หากินยากนะน้องชิปีไปเจอปีซื้อวันห้านไปประมาณ70
เจ้า
บาทเองนะถุงเพกึ่งโลว่าโลหะ
ครับ
กึ่งโลเจ้า
เพื่อนห้องเห็ดถั่วเหลืองเนาะ
เห็ดถั่วเหลืองเห็ดถั่วเน่าค่ะ
ดูไกลนี่
อ๋อนี่ไง
โอ้นี่ไงที่เราไปเจอคุณแม่น้องขายที่ตลาด
เห็ด โคนน้อยค่ะใช่
โอ้เห็ดโคนน้อยลำขนาดเลยเนอะเอาไปพัด
ใช่ค่ะ
ครับ
น้ำมันหอยอันนี้คือ ปลูกเองเพาะเองขายเอง
ปลูกเองเพาะเองขายเองค่ะ
ส่งแม่กาตั้งนอกก็
ครับ
ก็ส่งมีแม่กามาฮับอยู่พ่องค่ะ
โอ
อ๋
แล้วก็เ
้
อ
ฮาก็ส่วนใหญ่เฮาก็จะขายเองเพราะว่าเห็ดเฮาหนักค่ะ แล้วก็มันเก็บ
นักแตะ
ได้เหมือนเห็ดถั่วเนี่ยเจ้า มันก็เลยต้องรีบไปขายค่ะ
อืม ครับ
โห
เห็ดเฮาออก
กี่วัน
วัน อันนี้มันออกทุกวันค่ะเพิ่งออก เจ้า แล้วก็มันออกวัน40-50โลถึงวันแม่กาฮับน้อยเดียวเฮาก็เลยต้องไปขายคนเดียวเจ้า
อ๋อ อ๋อ
แล้วกว่าจะออกมาเป็นจะอย่างตั้งแต่เพาะเป็นดินเป็นอย่างนี้กี่เดือนถึงจะได้เก็บมาขาย
อ่า อ๋อถ้าตัวเห็ดถั่วนี่หลังจากหยอดเจือก็ประมาณแค่7วันถึง10วันอะค่ะก็เก็บเป็นดอกเห็ดนี่แหละ
ฮะ
อืม
เจ้า ไว
ใช้เวลาน้อยขนาด
ไวเจ้าแล้วตัวนี้มันจะเก็บทุกวันค่ะเนี่ยอันนี้
อ๋อนี่นี่นี่
อ๋อดูใกล้ดูใกล้อ่ะ
เก็บตอนบ่ายทุกวัน
โอ
เนี่ย
เนี่ย
้ชิอู้เก่งมากเลย
ค่ะ เจ้า
สุดยอดนี่
ถ้าอย่างแบบอี้ก็จะเป็นวันพุธ
ครับ
นี่มันผูกมันผูก
อันนี้วันพุธมันก็จะตัวใหญ่ละมันก็จะกลายเป็นอี้อันนี้ก็คือเก็บได้ละเนี่ยเจ้า
อืม
แบบนี้เก็บได้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะแต่ของเฮานี่มันจะดีอย่างของเฮาสะอาด
ครับ
แม่น
ครับ
พอเฮาเก็บมาปุ๊บเนี่ย แทบแบบเปื้อนเลย
ใช่ใช่
ลูกค้าก็สามารถเอาไปทำกับข้าวล้างหรือก็เนี่ยทำกับข้าวได้เลยไม่ต้องไซส์ละต้องเสียเวลาไซส์นะคะเนี่ย
เห็ดชนิดนี้เห็ดชนิดทำอย่างกินลำครับ
มาติดดินเลย
อันนี้ส่วนใหญ่ถ้าคนเมืองน้อยเปิ้ลก็จะเอาไปแป่งยำเหมือนยำจิ้นไก่อะ
อร่อย
อ๋อ
ค่ะใส่พริกลาบอย่างบาง
อ๋อ
สุดสุดเรา
คนก็ไปแกง
แม่น
ใส่ยอดฟักทองเนี่ยค่ะบางคนก็ไปตำน้ำพริกมกเนี่ยค่ะ
ลำแต่แต่สด
น้ำลายไหลเลย
แต่ถ้าเป็นแบบของไทยก็จะเอาไปยำต้มยำเฉยๆ
อ
ค่ะต้มยำใส่ตะไคร้ใส่พริกเนี่ยค่ะ
ืม
อื
ปกติแต่บางคนก็ถ้าอันนี้หน่อยง่ายๆก็จะ
ม
นี่ใหญ่ไหม
เป็นผัดใส่ไข่
ครับ
โอ้นี่ใหญ่นะ
สวยๆนะเนาะโอ้นี่
ใช่ค่ะ
น้องแต่น้องแม่ไปขายตอนนี้มามีนะคนเนี่ย
ตื่นเต้น
เอาเดี๋ยวเราจะไปล้างเจ้า
อ๋อ
อ๋อล้างก่อน
ใช่
ครับ
คือเฮาก็คือลูกค้าแทบจะแทบมาต้องยากอย่างละ
มันต้องอย่างเลยแต่
ก็คือแค่ล้างผ่านมือแหมกำก่อนลงหม้อได้ละเจ้า
ครับ
แม่นเขาแล้วซื้อไปไม่ได้ล้างดินสักหน่อยเลย
โอ้โห ครับ
มันจะสะอาดแล้วเจ้า
สะอาดมาก
แบบพร้อมกิน
แล้ว มีเห็ดกี่ชนิดเจ้า
มีประมาณ4ชนิด
สี่ชนิด
สี่ชนิด
5 ชนิด
ที่จะได้เห็นถึงสี่ชนิดก่อนวันนี้อะไร
จะ เดี๋ยวไปดูเลยก็ได้เจ้า
ได้เลยครับโอ้
ได้เลยขอบคุณเจ้าน้องชี่
อ่ะ
ค่ะค่ะ
โอ้เก่งขนาดเลย
น้องชิคุยเก่งมากนะครับเนี่ยโอ้ครับ
ค่ะ ป่ะ
อ่ะไป
มีประมาณกี่โรงครับโรงเพาะเห็ดครับ
ตอนนี้มีสักซาวประมาณ25โลงเจ้า
25โรงนะครับเนาะครับแล้วก็มีสี่ชนิดที่จำหน่ายนะครับที่เพาะ
ประมาณนี้ค่ะใช่ใช่ 4-5ชนิด
ครับ
อันนี้ต่อข้างนี้ อันนี้เป็นนางรมเทา
โอ้นางรมเทา
นางรมเทา
อันนี้คือใกล้ได้เก็บไปยังครับเนี่ย
อันนี้ต้องเก็บแล้วจะเอาบานหน่อยละอันนี้กับอันนี้เป็นพอดี
อ๋อ ครับอันนี้ก็พอดีเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้น้อยอันนี้จะเก็บมันผูกเจ้า
อืมมีเขามีเวลาเก็บ
ใช่อันนี้แต่เจ้าเก็บไปแล้วรอบนึง
ครับ
เจ้า
โอ้สวยๆนะเนาะเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อันนี้ที่นี่สด มันต้องกลัวว่าบาสด
ครับ
อันตะบนนี่เป็นเห็ดขอน
เห็ดขอนอ่ะ
อันนี้เป็นเห็ดขอนขาวนี่จ้ะแต่มีน้อยเดียวนี่
ครับ
นี่ก็จะเป็น
เห็ดพวกนี้ประมาณกี่วันครับแต่ละชนิด
ละ อันนี้อายุประมาณ4-3 เดือนเจ้าอันนี้ก็เป็น3-4
3 เดือน
เดือนได้เจ้า ค่ะ
อ๋อนี่
ใช่
3-4 เดือนถึงจะโตได้ขนาดนี้
ใช่กว่ามันจะออกดอกกว่าก้อนมันจะเต็มเจ้า
ครับ
ค่ะ
ก้อนหนึ่งนี้ออกประมาณกี่รุ่นครับ
ประมาณ5รุ่นได้เจ้าแต่ว่ามันจะเว้นระยะรุ่นเมินน้อยแล้วแต่ชนิดเห็ดอย่างอันนี้ก็ประมาณ2
โอ้
อาทิตย์ ก็จะออกเตื้อหนึ่งแต่ถ้าอย่างอันนี้ก็จะประมาณสักอาทิตย์ถึง10
ครับ
วันค่ะ
อืม
แต่ละชนิดมาเหมือนกัน
แต่ละชนิดเหมือนกัน
แล้วเฮ็ดไหนราคาดีเจ้า
เห็ดถั่วค่ะราคาดี
อ๋อเหรอ
อ๋อเห็ดถั่วราคาดี
ที่สุด
ราคาดีแล้วก็ออกนักสุด
ค่ะใช่แล้วก็ออกหน้าแล้วก็ออกวุย
ครับ
จ้ะ
สุดยอดเลยอ่ะน้องชิ
ว้าวนี่ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะ
โอ้เฮ็ดนี่ของงามนะ
เจ้าถ้าอย่างอันนี้เป็นเห็ดลม
ครับ เห็ดลม
อันนี้เห็ดลม
อ๋อชนิดที่สี่นี่คือเห็ดลมเนาะ
อันนี้ เอาอ่ะก็จ้าแต่มันเกินอยู่30เซน
อ๋อ
อันนี้เห็ดลม
ครับเห็ดลมเห็ดลมนี่ ตามน้องชิไปครับ
นะคะอันนี้เห็ดลม
ครับ
เห็ดลมเห็ดบดเห็ดกระด้างค่ะจะเป็นตัวนี้
ครับ
เจ้าเราก็จะเก็บของเราไปขายที่กาด
ครับ
สดๆไปต่อไหม
โอ้ เห็นคุณแม่เอาไปขายนี่ทึ่งครับ <laughs> ไม่มาบุกฟาร์มถึงที่นี่คือแบบโอ้โหหลายโรงนะแล้วก็ลูกสาวให้ข้อมูลความรู้ได้แบบเยี่ยมมากเลยเนาะ
เยอะ อ้อมดีกว่า
ครับ อ่ะผ่านทางนี้เนาะครับ
อ้อมตัดคนเดียวเลย
อ่ะมาดูอีกโรงสิ
อันนี้ เป็นแหมโฮงเจ้าอันนี้กำลังจะเริ่มออกละเป็นเห็ดภูฐาน
ครับ เห็ดภูฐาน
ใช่เดี๋ยวเราจะมีตรงปุ้นที่เยอะแหมหน่อย
โอ้ ตอนนี้น่าจะเลย4 ชนิดนะครับน้องชี่ครับ
ถ้าจะมีแหมอยู่จ้ะ
ครับโอ้อันนี้เห็นนี่สวยนะเนี่ย
อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานที่เขาไปนึ่งกับน้ำพริกกะเจ้า น้ำพริกข่าเนี่ยตอนนี้จะลำกว่าเห็ดนางรมเทาแต่จริงๆก็ว่าลำกว่าก็ไม่ได้มันแล้วแต่คนมากเนาะบางคนก็ฟันดีบางคนก็ฟันดี
อ๋อ อ๋อ ครับ อืม
ก็แล้วแต่คนชอบแต่ต่าง
โอ้หลายชนิดนะครับคุณเอี้ยง
อันนี้ดอกใหญ่มากเลยอะ
ครับ
ค่ะ
คนละ
สวยๆเลยแหละครับ
คนละอย่างกับเห็ดลมกับกี้กันค่ะ
อันนี้เป็นนางฟ้าภูฐานจ้ะ
ว้าว
โอ้
อันตังลุ่มนั่นกำลังออกเดี๋ยวมีเห็นไหม
โทษโทษโทษ
ครับ ดอก
คนละสี
ดอกอย่างนี้กว่าจะโตขนาดนี้กี่เดือนครับชนิดนี้
อ๋อ ถ้าอันนี้โตอีระหว่างบ่มก็ประมาณสัก30 วันประมาณเดือนหนึ่งจ้ะอันนี้ใส่เมื่อวันที่
ครับ
เนาะมันมีตัวเลข
10 เดือน6
อ๋อมีตัวเลขด้วย
10 เดือน6 2500ก้อนเนี่ยจ้ะอันนี้กับว่านี่มันติดซาวปลายละเดือน 7กับประมาณเนี่ยจ้ะเดือนปลายหน่อย
อืม ครับ อืม ครับ
ถ้าเป็นภูฐานก็จะ
โอ้โห
น่าจะเป็นหูหนู
หลายชนิดละ
ครับ
ค่ะเห็ดหูหนู
โอ้เห็นหูหนูก็มีแวะดูหน่อย <laughs> โอ้โหหลายชนิดเนี่ยเลย4 ชนิดนะครับตอนแรกน้องเขาว่ามี4แต่ปรากฏว่าหลายชนิดแล้วครับนี่เห็ดหูหนูก็เพาะเองนะ ปกติจะเห็นตามป่าตามดอยตามเขานะที่เราเวลาไปขึ้นดอย รอบนี้ฟาร์มโอ้โหเพาะเลี้ยงกันเลยครับนี่
ตอนแรกปีกับมาแม่อะมาได้พ่อเองฮักมา
ใช่
เป็นแค่เป็นพ่อเองนะเจ้าโอ้โห
โอ้ไม่ธรรมดาแล้วครับ
สุดยอดเลย
อันนี้คือกูรูเรื่องเห็ดเลยเนี่ย
พ่อทำมา40 กว่าปีแล้วไง
ว้าว ใช่อืม
โอ้เดี๋ยวให้ฝากเบอร์แม่ไว้เผื่อตามไปซื้อเห็ดที่ตลาดนะสด1,000,000%เลยนะพี่เบียร์เก็บวันต่อวันเลย
คุณแม่ไปขายที่ตลาดอะไรนะลืมชื่อไปละ
หลายที่หลายที่เดี๋ยวถามทีหลัง
หลายที่เนาะ อ๋อได้ได้ได้
อันนี้ทางยังพูดเนาะ
ครับ
ไป
อ่ะ
เนี่ยตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> เห็นหูหนูก็มีเนี่ย
โอ้นางรมเทา
ตรงนี้เป็นนางรมเทาเหรอครับ
ใช่ค่ะเป็นนางรมเทาหมดเลยสลับกับภูฐาน
ครับ โอ้นี่ไงนี่ไงครับ
อันนี้เราจะแกะคอออกละเพราะว่าอันนี้มันหลายรุ่นละเราก็เลยจะกระตุ้นแกะคอออกแล้วเดี๋ยวเราจะปาดหน้าอย่างเดียว
ครับ อืม ครับ
ค่ะเพื่อให้มันออกเห็นสัก3รุ่นเราก็ค่อยลุก
อืม
ค่ะ
แต่ละชนิดนี้ก็ มีเวลามีการดูแลที่แตกต่างกันไปเนาะหรือว่าใกล้เคียงกันครับ
ค่ะ รดน้ำใกล้เคียงกันเจ้า
ใกล้เคียงเนาะ
อันนี้เป็นเป่าฮื้อเจ้า
อืม
อันนี้เป็นเห็ดเป่าฮื้อ
เห็ด
เห็ด
เต๋า
เป่าฮื้อ
เห็ดเป๋าฮื้ออ๋อ
ค่ะเหมือนหอยเป๋าฮื้อเนี่ยแต่อันนี้เป็นเห็ดค่ะ
ครับ อ๋อเป็นแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะตัวนี้เนื้อมันจะหนากว่าเห็ดนางฟ้าค่ะตัวนี้มันจะกรอบ ถ้าส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นเอาไปผัดน้ำมันหอยย่างผัดกะเพราอย่างเงี้ยค่ะจะแทนเนื้อสัตว์จะให้ความรู้สึกเหมือนเนื้อสัตว์เลย
อืม ครับ
แปลกเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมแปลกแปลก
อันนี้โลตัวใดคะ
อันนี้ขายโล120อะเจ้า
ปอคนนี้ปอก็ปีไปจิ้มคนนี้
120 120
อ๋อมี
<laughs>
อยู่มีอยู่
มีสักครึ่งโลก็ได้
มีกันอยู่เจ้า
หรือว่าเราจะ เอาเห็ดถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองตัวเป่าฮื้อตัว
ได้
อ๋อได้ได้อ่ะ
อย่างละครึ่งโลก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ได้ได้
แน่จะให้น้องเก็บให้นะ
ครับ
ตื่นเต้นเฮ้ย
ก็มาถึงฟาร์มก็อุดหนุนเลยแล้วกันเนาะครับมา
<laughs> แมน
ใช่
ปูนฟาร์มน้อง
อันนี้เป็นภูฐานเจ้านี่
ภูฐานเนาะ
ภูฐานก็คือหงตะกี้แต่อันนี้มันออกมาหลายรุ่นละ
อ๋อแบบนี้หลายรุ่นแล้ว
ใช่
ครับ
อันนี้เจ้า โหนี่ไง
ปกติส่งขายที่ตลาดอย่างเดียวหรือว่าส่งออนไลน์ด้วยครับ
ส่งออนไลน์ก็ส่งตัวค่ะแต่ว่าถ้าส่งไก่นี่จะต้องส่งรถห้องเย็นค่ะหมูเห็ดโคนน้อยนี่ลูกค้ากรุงเทพจะสั่งค่อนข้างเยอะ
อ๋อ อื
ค่ะแต่ว่าก็ต้องห้ามได้กับกล้าขนส่งเพราะว่าเห็ดถั่วมันอายุสั้นเนาะเราก็เลยจะจำเป็นต้องส่งห้องเย็นเท่านั้นเจ้าค่ะอัน
ม อ๋อ ครับครับ อืม
นี้ภูฐานวันพุธนี่จะได้เก็บละ
โอ้ภูฐานภูฐานโอ้ อันนี้สวยสวย
ค่ะ
อันนี้ใกล้ได้เก็บแล้วพรุ่งนี้ได้เก็บละ
วันพุธได้เก็บจ้ะฝนตกอ่ะ
ครับ โอ้ อ่ะ ทึ่งครับทึ่งเห็ดภูฐานนะครับนี่ดูใกล้ๆเลย
ใช่ มันสามารถเลี้ยงกู้กับเพชรนางรมเทาได้นะคะเนี่ยเห็นฟังก็เป็นนางรมเทาเป็นคนละชนิดกันใช่แต่ว่า
ฝั่งซ้ายนี่เห็ดนางรมเทานะครับโอ้
ใช่ เฮาโฮดเฮาเลี้ยงมันอยู่ด้วยกันได้
ครับ
เจ้า อันนี้
โอ้โหนี่เจอกูรูทางด้านเห็ดนะครับ โอ้โหสวยๆเลยเดี๋ยวจะอุดหนุนไปทำอาหารนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนี่สามารถติดตามติดต่อทางเพจได้ทางไหนครับผม
ได้ติดต่อได้ทางเพจ Facebook ค่ะจิดาภาฟาร์มเห็ดนะเจ้าค่ะแล้วก็หรือว่าเบอร์โทร
อ๋อ
0956753579 เจ้า add ไลน์ได้เบอร์นี้
โอ้โห
ค่ะ
นะครับขอบคุณน้องชีมากเลยได้ความรู้นะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตอุดหนุนแล้วกันนะไปทำอาหารนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับนี่โอ้สวยๆเลยครับ
โอเคค่ะ
โอ้นี่สวยนะ
ขายได้
ใช่ ครับคุณแม่ครับนี่
ค่ะ
จ้า
<laughs> เจอกันที่ตลาดเนาะ
แม่เจ้า
อะ
ครับ
ชื่อแม่หยัง
แม่นิ่มลูก
แม่นิ่ม
แม่นิ่ม
วันนี้แม่นิ่มไปขายที่ไหน
วันนี้ตลาดปะคอยลูก
ตลาดประคอยวันศุกร์ยามเย็น
อ๋อ ครับ
อันตอนเช้าไปสารกลางมาแล้ว
ตอนเช้าตอนเช้าอ่ะตอนเช้าไปศาลากลางมาแล้ว
ครับ
ที่ไหนแหมนะ7 วันนี่ไปทุกวันก่อน
ไปทุกวันลูก
ทุกวัน
โอ
วันบางทีวันละ3
้
เวลา
วันละสามเวลาอีกโอ้โห
ตี 3แล้วก็6
ที่ไหน
โมงแล้วก็รอบบ่าย
ดู
โอ้โห
ขายเองเลย
3
ขยันมากๆคุณแม่
พ่อเฮ็ดมันมีเยอะ
<laughs>
ที่เราไปเจอกันที่ตลาดนี่ตลาดเนี่ยนะครับลืมไปละ
ตลาดสันขยอม
สันขยอม
อ๋อใช่จำได้อยู่เห็นคุณแม่นั่งขาย
แต่ขยอมต้องวันอาทิตย์ตอนเย็น
วันอาทิตย์ ตอนเย็น
ครับ
เจ้าโอ้โทรถามได้ทักทายในเพจวันนี้แม่ขายที่ไหนฮะเป็นคนเชียงใหม่อย่าไปซื้อนะ
อืม ครับ
ทักทายในเพจได้นะเจ้าเดี๋ยวเด้งเพจฮือตืดตืดตืดเพราะว่ามีหลายที่เหลือเกิน
ครับ ได้เลยเนาะโอ้คุณแม่ขยันมาก ครับ
เช้าถึงค่ำเลยขยันขนาดเจ้าอันนี้กำลังจะโคนวันนะเฮ็ดหูหนูเนี่ย
จ้ะ เอาหนู
ตอนแรกแม่ว่าพ่อเองเชื่อละเชื่อละ
เชื่อแล้วครับจริงจังเลยแม่
<laughs> จริงจังเลย
ตอนแรกผมนึกว่ามีไม่กี่โรง
นี่
ปรากฏว่าโอ้โหเยอะแยะมากมาย
อ๋อ อันนี้เห็ดฟาง
เฮ็ดฟางก็มีกะ
อ๋อครับ
ว้าวฟ้าสปะเฮ็ด
เห็นหันเห็ดนี่หรือยัง
ครับ
ไหน
นี่โตโต
โอ
แน้่เห็ดถั่ว
นี่ อันนี้คือนางเอกของเร
เหลือง
เห็ดถั่วเหลืองใช่ไหม
า
เห็ดโคนน้อย
ครับ
คนน้อย
กะ
อ๋อเห็ดโคน
นี่อัน
น
น้อย
นี้
ี่สวยมากเลย
อื มสวยๆครับ
นี่ส่งออกต่างจังหวัดได้ไหมคะ
มาได้
ไม่ได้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 
อันนี้คือเฉพาะพื้นที่เนาะ
ใครอยากกิน
เฉพาะพื้นที่แต่ถ้าเอาไปต่างจังหวัดลวก
ครับ
อ๋อ
ปิดส่งห้องเย็นได้อยู่
อืม ครับ โอเคนะ
คนต่างจังหวัดต้องอยากกินแน่เลยว่ามาเห็ดคุณแม่นี่โตมากเดี๋ยวเขาจะเอาหนูเนี่ย
<laughs> ใช่ เอาไว้มาเชียงใหม่ก็มาแวะได้นะครับเนาะมาเที่ยวที่โรงเพาะเห็ดก็ได้หรือจะมาอุดหนุนที่ตลาดก็ได้นะ
จะเอา เจ้า ตลาด
ครับ
ทักในเพจอยู่นี่ตลาดไหนคะเดี๋ยวพาไป
ไปดูได้
ซื้อตีกาดไปเหมาตีกาด
ครับ
จ้ะ
เจ้า
<laughs>
คนบ้านเฮาก็ไปได้ซีนัก
คร
เนาะ
เจ้าคนเหันือ
บ ครับ
มีหลาย
คนเหนือ
ขอบคุณคุณ
ไส้เนาะ
คนเหนือ
แม่มากๆเลยนะ
แม่เนาะไส้
จ้า
ครับ
ใหญ่นั่นโลตะไดน่ะ
150ต่อกันหมดเลย
โอ
ครับ
้
แต่ยำอร่อยมากยำน้ำพริกลาบ
อันนี้มันเป็นห้องใหม่อันนี้
อุดหนุนสามเฮ็ด
เก่า
อ๋อครับ
ถ้าห้องเก่ามันจะน้อย
เดี๋ยวอุดหนุนสามเห็ดแล้วคุณแม่ครับเนี่ย
นี่
อันไหนห้องเก่านะคะ
อันไหนล้ำหน่อยกับใหญ่
ครับ
เอาใหญ่ดีกว่า
อันใหญ่ดีกว่า
ได้ได้ได้อ่ะ
อร่อยมาก
เดี๋ยวพากันทำหาได้ยกให้ครัวคุณเอียงเนาะ
อย่างละครึ่งครึ่งสาม
ครับ
เห็ดนะวันนี้กินสามเห็ด
เป่ามือมีพูด
เป่าฮื้อตัวเอง
จัดไป ครับ
เป่าฮื้อนี่ต้องเอาไปทำอะไรเนาะไปผัดน้องมันจะกรึบกรึบนึบนึบ
<laughs>
ผัดกะเพรา
ครับ
เนี่ยบ่เคยเห็นเนี่ยเห็ดเนี่ย
โอ้เห็ดเป่าฮื้อนะ
พอผ่านๆนึกว่าเห็ดชนิดเดียวกับนี่
เป่าฮื้ออร่อยมาก
เหรอครับ
แต่คนไม่รู้จักกินไม่รู้จัก แต่ถ้าเคยกินแล้วจะซื้อตลอด
อ๋อ
โลตะไดเป่าฮื้อ
อืม
เป่าฮื้อปกติแม่ขาย150แม่ขาย100 เดียว
โอ้โหนี่
อู้
สวยๆเลยสวย
นี่มันจะหนาๆแล้วก็
มันหนา
ๆครับ
นี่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 โอ
ไม่ต้องเข้าป่าเข้าดอยละซื้อกันที่ฟาร์มนี่แหละ
้ มา อยากกินเห็ดหูตีละมาซื้อจูนี่
ครับ อืม
นี่งูนี่ดอกใหญ่นะ
ครับ
ไปทำอาหารผัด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 งูนะ
ได้เลย
มองขนาดเห็ดเป่า
ครับ
เครื่องโบราณ
โอ้แอบมาดูฝั่งนี้นะครับอันนี้คือวิธีการอะไรนะครับ
อบถุงเห็ด
เอาไอ้น้ำ
ไอ้น้ำฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อ ก้อนขี้เลื่อย
ค่ะ เอาไอ้น้ำเข้าตรงไหนคะพ่อ
อ๋อ
ไอ้น้ำเข้าจากท่อเข้าไปข้างล่าง
โอ้นี่ พองๆนี่เหรอคะ
ครับ
ว้ายพี่หนุ่มเพิ่งเคยเห็นแบบนี้น่ะ
อ๋อ ครับ
นู่นพองๆฝั่งนู้นเบียร์
พองๆฝั่งนี้นะครับนะ
เจ้าอันนี้คือการ
คืออันนี้เป็น boiler
เจ้า boiler
boiler คือต้มน้ำให้เดือด
ครับ
แล้วไอ้น้ำเข้ามา
อ๋อเข้ามาตรงนี้
มันเป็นท่อเข้ามาข้างหลังเข้าไป ข้างกลาง
เจ้าอันนี้ช่วยในการเนี่ยครับพ่อ อบ
ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อให้เห็ดออกงาม
ฆ่าเชื้อคือโอเคมันแบบมันมีไอ้เชื้ออย่างอื่นเยอะกว่าอย่างเห็ดเขานี่มันเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งแต่
เจ้า
เชื้อราของเขานี่มันสู้เชื้อราไอ้ที่ บดีบได้
อ๋อ
ก็อย่างเขาขนมปังละไว้เชื้อราสู้ขึ้นเชื้อราเห็ดมันจะขึ้นไงล่ะ คือเขาฆ่าคืออาหารที่เขาฮื้อนี่คือเขาฆ่าเชื้อตัวอื่นเสร็จแล้วเขาเอาเชื้อเห็ดเข้าไปกิน
อ๋อ โอ้โหขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ความรู้ใหม่ไทยหน้าไทยวิดีโอหน่อยคุณพ่อคนเก่งทำมา40 กว่าปีแล้วเนาะ
ครับ
สุดยอด
เก่งมากเลย
ทึ่งเลยอะเครื่องอบเชื้อรา อบฆ่าเชื้อให้กับเห็ด
อ่ะเราก็เพิ่งเห็นนะครับนะ
ว้าว
ก็ได้เห็ดอร่อยๆไปทำอาหารละครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่ก็เป็นขวดหมักเชื้อเขามีสูตรเฉพาะนะ
ครับ
ความลับความลับ ไม่ทิพย์มาต้องตำ
นอกจากจะได้เห็ดแล้วคุณแม่ก็ยังทำน้ำพริกขาด้วยนะครับโอ้โห
ว้าว
น้ำลายไหลเลย
เอ้ยน้ำพริกข่าอร่อยมาก
กินกับข้าวเหนียวเนาะข้าวนึ่งเนาะครับ
ครบครันครบครัน
นะ
อยากรู้คุณแม่อยู่ตลาดไหนทักในเฟซเอานะเพราะว่าหลายที่เหลือเกินเนาะเราบอกไม่หมดหรอก
ครับ ใช่คุณแม่ไปหลายที่นะครับทักในเพจแล้วกันนะ
นี่ เจ้าแต่ได้เห็ดสดแน่นอน1,000,000%เก็บวันต่อวัน
น้องชีก็มาจัดการเห็ดแล้วนะครับ
ไปเก็บมาแล้วนะ โอ้
สวยๆเลยครับ
เอาให้แม่ไปขายที่ตลาดนะคะ สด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 1,000,000โอ้งามเนาะ งาม ตะแปงตัว สดแน่นอน ตัดหางออกนิดนึง
ครับ
แคบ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  อันนี้นะ พอมาหันตัดเฮ็ดแหม่เนี่ยเฮ็ดโคนน้อยเนี่ยเฮ็ดถั่วลิสถั่วเหลืองเนี่ยหาดูยากหากินยากมากแต่ไปนั่งการท่านตัวกอแม่กวงอ่ะ
ครับ
ไม่ควงน้องไป
โอกะเขาแล้วเป็นเจอแม่ที่แม่กวงท่านเตือง
น้องไป
ได้เห็ดเรียบร้อยแล้วเนาะ
เห็ดโคนน้อย
ครับโอ้โห
เห็ดเป๋าฮื้อ เห็ดนี่ใครทำร้านอาหารหรือใครเฮ็ดนึ่งเฮ็ดอย่างมาอุดหนุนได้นะเจ้าทักทายในเพจได้เด้อมาห้าเอาเลย
ครับ
ว้าวไปละเจ้าแม่ขอบคุณค่ะ
แม่ครับน้องชีขอบคุณครับเดี๋ยว